สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานby Kruchokครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ทำสมาธิโดยการบริกรรมภาวนา หลวงพ่อพุทธานิโย ทำสมาธิโดยการบริกรรมภาวนาพุทโธกับการตามรู้จิตคือหลักเดียวกัน หลวงพ่อพุทธานิโย ขณะนี้นักเรียนทั้งหลายกำลังเรียน ปัญหาสำคัญอยู่ที่ว่าทำอย่างไร เราจึงจะได้พลังของสมาธิ พลังของสติ เพื่อสนับสนุนการศึกษา หลวงตาจะสอนวิธีทำสมาธิในห้องเรียน สมมติว่าขณะนี้หลวงตาเป็นครูสอนพวกเธอทั้งหลาย ให้พวกเธอทั้งหลายเพ่งสายตามาที่หลวงตา ส่งใจมาที่หลวงตา แล้วก็สังเกตดูให้ดีว่า หลวงตาทำอะไรบ้าง หลวงตายกมือหนูก็รู้ เขียนหนังสือให้หนูรู้ พูดอะไรก็ให้หนูตั้งใจฟัง นักเรียนนักศึกษาทำสมาธิในการเรียน ถ้าสังเกตจนกระทั่งกระพริบหูกระพริบตา ได้ยิ่งดี เวลาเข้าห้องเรียนให้เพ่งสายตาไปที่ตัวครู ส่งใจไปที่ตัวครู อย่าเอาใจไปอื่น เพียงแค่นี้วิธีการทำสมาธิในห้องเรียน ถ้าพวกหนูๆจำแล้วเอาไปปฏิบัติตาม จะได้สมาธิตั้งแต่เป็นนักเรียนเล็กๆชั้นอนุบาล ในตอนแรกนี้การควบคุมสายตาและจิตไปไว้ที่ตัวครูนี้ อาจจะลำบากหน่อย แต่ต้องพยายามฝึก ฝึกจนคล่องตัวชำนิชำนาญ ภายหลังแม้นเราไม่ได้ตั้งใจ พอเห็นใครเดินผ่านหน้ามันจะจ่อเอาจ่อเอา พอมาเข้าห้องเรียนแล้วพอครูเดินเข้ามา ในห้อง สายตามันจะจ้องปั๊บ ใจมันก็จะจดจ่ออยู่ตรงนั้น หนูลองคิดดูสิว่า การที่ครูเอาใจใส่ตัวครูนี้ เราเรียนหนังสือเราจะเข้าใจดีไหมลองคิดดู ทีนี้เมื่อฝึกจนคล่องตัวชำนิชำนาญแล้ว สายตามันก็จ้องอยู่ที่ตัวครู แต่ใจจะมาอยู่ที่ตัวเราเอง มาตอนนี้ครูท่านสอนอะไร พอท่านพูดจบประโยคนั้น ใจของเราก็จะรู้ล่วงหน้าแล้วว่า ต่อไปท่านจะพูดอะไร เวลาไปสอบ อ่านคำถามจบใจของเราจะวูบวาบ แล้วก็คำตอบมันจะผุดขึ้นมา อันนี้เป็นสูตรทำสมาธิของหลวงพ่อ ทำแล้วได้ผลมาแล้ว หลวงพ่อทำสมาธิในการเรียนสมัยเป็นเณร อาจารย์องค์หนึ่งชื่ออาจารย์สุวรรณสุจินโน ลูกศิษย์ต้นของหลวงปู่มั่น เห็นหลวงพ่อถือหนังสือเดินท่องไปท่องมาแบบเดินจงกรม ท่านก็ทักว่าเณร ถ้าจะเรียนก็ตั้งใจเรียน จะปฏิบัติ ตั้งใจปฏิบัติ จับป่าสองมือมันไม่สำเร็จหรอก ทีนี้เราก็อุตริคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ หลักของการเพ่งกสิณนี่ ปฐวีกสิณ เพ่งดิน อาโป เพ่งน้ำ วายโย เพ่งลม เตโช เพ่งไฟ อากาศ เพ่งอากาศ วิญญาณ เพ่งวิญญาณ ในตัวครูนี้มีกสิณครบ ทั้งดิน น้ำ ลมไฟ อากาศ วิญญาณ เราจะเอาตัวครูเป็นเป้าหมายของจิต ของอารมณ์ เอาตัวครูเป็นอารมณ์ของจิต เป็นที่ตั้งของสติ เอามันที่ตรงนี้แหละ การเรียนคือการปฏิบัติธรรม วิชาความรู้ที่นักเรียนนักศึกษาเรียนกันอยู่ในปัจจุบันนี้ มันเป็นสิ่งที่เราสามารถรู้ด้วยจิตใจ สิ่งใดที่เราสามารถรู้ด้วยจิตใจ สิ่งนั้นคือสภาวะธรรม สภาวะธรรมอันนี้มันทำให้เราดีใจเสียใจ เพราะมันเราท่องหนังสือไม่ได้ เราเกิดเสียใจน้อยใจตัวหนังสือ ที่เราท่องนั้นคือสภาวะธรรม เราจำไม่ได้นั้นก็คือสิ่งที่มันไม่เป็นไปตามความปรารถนา มันเข้าในหลักอนัตตา บางทีอยู่ดีๆเกิดเจ็บไข้เราไปวิทยาลัยของเราไม่ได้ มันก็ส่อถึงอนัตตาอนิจจังทุกขังนั่นเอง เพราะฉะนั้น เมื่อเรามาฝึกสมาธิสัมปชัญญะ ของเรานี้ให้มันรู้พร้อมอยู่กับปัจจุบัน มันเป็นการปฏิบัติธรรม เดินเรารู้ ยืนเราก็รู้ นั่งเราก็รู้ นอน รับประทานอาหาร ดื่ม ทำ พูด คิด เรารู้ เอาตัวรู้อยู่สติตัวเดียวเท่านั้น ในขณะที่เราเรียนหนังสืออยู่ เราตั้งใจจดจ่อต่อการเรียนในปัจจุบันนั้น นั่นก็เป็นการปฏิบัติสมาธิ ที่มีความรู้ความเห็นที่เราจะพึงทำความเข้าใจ มันอยู่ที่ตรงไหน มันอยู่ที่กายกับใจของเรานี่ ทำอะไรกายของเราจึงจะมีสุขภาพอนามัยแข็งแรง ทำอย่างไรจิตใจของเราจึงจะปลอดโปร่งเมื่อมีปัญหาขึ้นมา ทำอย่างไรเราจะมีสติปัญญาแก้ไข ปัญหาหัวใจของเราได้ นี่มันอยู่ที่ตรงนี้ ที่เราจำเป็นจะต้อง เรียนให้มันรู้ ทำสมาธิในการเรียนได้ผลอย่างไร นักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยเป็นนักเรียนในทุนที่หลวงพ่อส่งไปเรียนเอง ตอนแรกเขาไม่อยากจะไปเรียน เพราะเขาคิดว่ามัน สมองของเขาไม่สามารถที่จะเรียนระดับมหาวิทยาลัยได้ หลวงพ่อก็เคี่ยวเข็นให้เขาไป ในเมื่อเขารับปากว่าจะไปเรียน หลวงพ่อก็บอกว่า หนูไปเรียนมหาวิทยาลัยต้องฝึกสมาธิด้วย เขาก็เถียงว่า จะให้ไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้วต้องให้ทำสมาธิ จะเอาเวลาที่ไหนไปเรียน มันเกิดมีปัญหาขึ้นมาอย่างนี้ หลวงพ่อก็ให้คำแนะนำว่า การฝึกสมาธิแบบนี้ไม่ขัดต่อการศึกษา หลวงพ่อก็ให้คำแนะนำเบื้องต้นว่า เมื่อเวลาหนูเข้าไปอยู่ในห้องเรียน ให้กำหนดจิต ให้มีสติ รู้อยู่ที่จิตของตัวเอง ถ้าหากมีจุดใดจุดหนึ่งที่จะต้องเพ่งมอง ก็เพ่งมองไปที่จุดนั้น เช่นกระดานดำ เมื่ออาจารย์เดินเข้ามาในห้องเรียน ให้เอาความรู้สึกและก็สายตาทั้งหมด ไปรวมอยู่ที่ตัวอาจารย์ ให้มีสติรู้อยู่ที่ตัวอาจารย์เพียงอย่างเดียว อย่าส่งใจไปอื่น เขาใช้เวลาเรียนเพียง4 ปีก็จบแล้ว ทีแรกเขาคิดว่าเขาอาจจะเรียนถึง6 ปี ว่าจะเอาให้จบได้ แต่มันก็ผิดคาดทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยน ความรู้สึกว่ามันสมองไม่ดี มันเปลี่ยนเป็นดีขึ้นมาหมด ก็เป็นอันว่า เขาสามารถฝึกสมาธิ ให้จิตมีสมาธิ มีสติสัมปชัญญะ เพื่อเป็นการสนับสนุนการศึกษาที่เขาเรียนอยู่ในปัจจุบันได้ ถ้านักศึกษาพยายามฝึกสมาธิแบบนี้ผลพลอยได้ จากการฝึกความเคารพความเอาใจใส่ ความกตัญญูกตเวที ความรู้สึกซึ้งในพระคุณของครูบาอาจารย์ มันจะฝังลึกลงสู่จิตใจของเรา จะกลายเป็นคนกตัญญูกตเวที ไม่อาจลบหลู่ดูหมิ่นครูบาอาจารย์ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็จะมีแต่ความเคารพบูชาในครูบาอาจารย์ ลูกศิษย์ที่มีความเคารพในครูบาอาจารย์ การเรียนที่ทำให้เรียนได้ดีเกินกว่าที่เราคาดคิด ช่างประดิษฐ์ทำสมาธิในการประดิษฐ์ เมื่อไม่นานมานี้ก็มีคหบดีท่านหนึ่ง อุตส่าห์นั่งรถมาจากกรุงเทพมหานคร พอมาถึงเขาก็มาบอกหลวงพ่อว่าผมจะมาขอขึ้นครูกรรมฐานกับท่าน ได้ทราบว่าท่านสอนกรรมฐานเก่ง หลวงพ่อก็ถามว่าคุณมีอาชีพอะไร เขาก็ตอบว่า ผมมีอาชีพในการประดิษฐ์สิ่งของขาย ไหนคุณลองเล่าดูสิว่า ขณะที่คุณประดิษฐ์สิ่งของขายอยู่นั้น คุณคิดประดิษฐ์ของคุณอยู่อย่างนั้น มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เขาก็เล่าให้ฟังโดยยกตัวอย่างว่า สมมติว่าผมจะสร้างตุ๊กตาสักตัวหนึ่ง ผมก็จะมาคิดว่า จะทำใบหน้าอย่างนั้น ทรงผมอย่างนี้ รูปร่างลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็คิดไปตามที่ผมจะคิดได้ คิดไปคิดมา มันมีอาการเคลิ้ม เหมือนกับการง่วงนอน แล้วก็มีอาการหลับวูบลงไป รู้สึกหลับไปพักหนึ่ง ในขณะที่รู้สึกหลับไปพักหนึ่งนั้น จิตก็เกิดสว่างมองเห็นภาพตุ๊กตา ที่คิดจะสร้างลอยอยู่ข้างหน้า ทีนี้จิตก็ดูของมันอยู่จนกระทั่งแน่ใจแล้ว ก็ถอนขึ้นมา ตื่นขึ้นมาจากภวังค์ ในช่วงที่จิตมันวูบนั้นนอนหลับไปแล้ว เกิดฝันขึ้นมา ฝันเห็นตุ๊กตาลอยอยู่ต่อหน้า เขาก็มาสร้างตุ๊กตาตามที่เขาฝันเห็น เมื่อสร้างเสร็จแล้วส่งออกขายในท้องตลาด ก็เป็นที่นิยมแก่ลูกค้า หลวงพ่อก็บอกว่าคุณทำสมาธิเก่งแล้ว คุณไม่ต้องมาขึ้นครูกรรมฐานกับฉันก็ได้ ให้คนทำสมาธิด้วยการประดิษฐ์ตุ๊กตาของคุณต่อไป นั่นแหละคือสมาธิ ที่คุณต้องการจะเรียนจากฉัน ถ้าคุณต้องการจะให้สมาธิของคุณดียิ่งขึ้น ให้สมาทานศีลห้าเสีย แล้วสมาธิของคุณจะเป็นไป เพื่อการลดความชั่วประพฤติความดี ทำจิตใจให้บริสุทธิ์สะอาดได้ ทำสมาธิโดยการบริกรรมภาวนา การทำสมาธิโดยการบริกรรมภาวนา หมายถึงการท่องคำบริกรรมภาวนา อย่างใดอย่างหนึ่งเช่นพุทโธ ยุบหนอพองหนอ สัมมาอรหัง เป็นต้น ผู้ภาวนาท่องคำบริกรรมภาวนาอย่าง ใดอย่างหนึ่ง จนจิตสงบประกอบด้วยองค์ฌาน คือวิตกวิจารปิติสุข เอกคตา จิตสงบจนกระทั่งตัวหายทุกสิ่งทุกอย่างหายไป เหลือแต่จิตที่สงบนิ่งสว่างอยู่ ความนึกคิดไม่มีเมื่อจิตถอนออกจากสมาธิ พอรู้สึกว่ามีกายความคิดเกิดขึ้น ให้กำหนดสติตามรู้ทันที อย่ารีบออกจากที่นั่ง สมาธิถ้าปฏิบัติอย่างนี้จะได้ปัญญาเร็วขึ้น ในช่วงนี้ถ้าเราไปรีบออกจากสมาธิ ออกจากที่นั่ง เราก็ตรวจดูอารมณ์ของจิตของเราเรื่อยไป โดยไม่ต้องไปนึกอะไรเพียงแต่ปล่อยจิตมันคิดของมันเอง อย่าไปตั้งใจคิด ทีนี้พอออกจากสมาธิแล้ว พอมันคิดอะไรขึ้นมา ก็ทำให้ดูมันให้ชัดเจน ถ้าจิตมันคิดไปเรื่อยๆ ก็ดูมันไปเรื่อยๆ จะคิดไปถึงไหนช่างมัน ปล่อยให้มันคิดไปเลย เวลาคิดไป เราก็ดูไปดูไป มันจะรู้สึกเคลิบเคลิ้มในความคิด แล้วเกิดกายเบา จิตเบา กายสงบจิตสงบ กายเบากายสงบ ได้กายวิเวก จิตเบาจิตสงบ ได้จิตวิเวก ทีนี้จิตสงบแล้ว จิตเป็นปกติ ก็ได้อุปธิวิเวกในขณะนั้น บริกรรมพุทโธกับการตามรู้จิตคือหลักเดียวกัน ภาวนาพุทโธเอาไว้ พอจิตมันอยู่กับพุทโธ ก็ปล่อยให้มันอยู่ ปล่อยให้มันอยู่ไป พอทิ้งพุทโธแล้วไปคิดอย่างอื่น ปล่อยให้มันคิดไปแต่ให้มีสติความรู้หรือตามรู้ พุทโธที่เราท่องเอาไว้หนึ่ง เพื่อระลึกถึงพระบรมครู สอง เพื่อกระตุ้นเตือนจิตให้เกิดความคิดเอง ทีนี้เมื่อจิตทิ้งพุทโธปั๊บ มันไปคิดอย่างอื่นขึ้นมา แสดงว่าเขาสามารถหาเหยื่อมาป้อนให้ตัวเราได้แล้ว ก็ไม่ต้องกังวล ที่จะหาอารมณ์มาป้อน ให้เขาปล่อยให้เขาคิดไปตามธรรมชาติของเขา หน้าที่ของเรามีสติกำหนดตามรู้อย่างเดียว เท่านั้นนี่คือหลักการปฏิบัติที่จะได้สมาธิสัมพันธ์กับชีวิตประจำวัน ต้องปฏิบัติอย่างนี้ อย่าข่มจิตถ้าจิตอยากคิด ถ้าเราภาวนาพุทโธพุทโธ แม้นว่าจิตสงบเป็นสมาธิ ถึงขั้นละเอียดถึงขั้นตัวหาย เมื่อสมาธินี้มันจะได้ผลไปตามแนวทางแห่งการปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพาน ภายหลังจิตที่เคยสงบนี้มันจะไม่ยอมเข้าไปสู่ความสงบ มันจะป้วนเปี้ยนแต่การยืน การเดิน การนั่ง นอนรับประทาน ดื่ม ทำ พูดคิด ซึ่งอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่หลวงพ่อเอง ประสบมาแล้วพยายามจะให้มันเข้าไปสู่ความสงบอย่างเคย มันไม่ยอมสงบ ยิ่งบังคับเท่าไรยิ่งดิ้นรน นอกจากมันจะดิ้นรนแล้ว อิทธิฤทธิ์ของมัน ทำให้เราปวดหัว เวียนก้าวร้อนผ่านไปทั้งตัว เพราะไปฝืนความจริงของมัน ทีนี้ภายหลังมาคิดว่า แกจะไปถึงไหนปรุงไปถึงไหนเชิญเลย ฉันจะตามดูแก ปล่อยให้มันคิดไปปรุงไปก็ตามเรื่องไป ทีนี้พอไปไปมามาตัวคิดมันก็คิดอยู่ไม่หยุด ตัวสติก็ตามไล่ตามรู้กันไม่หยุด พอคิดไปแล้วมันรู้สึกเพลินๆในความคิดของตัวเอง มันคล้ายๆกับว่ามันห่างไกลไปไกลออกไปเรื่อยๆ ไกลไปไกลไปเกิดความวิเวกวังเวง กายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบแล้วก็พร้อมๆกันนั้น ทั้งๆที่ความคิดมันยังคิด จนแทบจะตามไม่ทัน ปิติและความสุขมันจะบังเกิดขึ้นแล้ว ทีนี้มันก็จะมีความเป็นหนึ่ง คือจิตกำหนดรู้อยู่ที่จิต ความคิดอันใดที่เกิดกับจิต สักแต่ว่าคิด แล้วก็ปล่อยวางไปวางไป มันไม่ได้ยึดเอามาสร้างปัญหาให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วในที่สุดเมื่อมันตัดกระแสแห่งความคิดแล้ว มันวูบวาบวูบวาบเข้าไปสู่ความสงบนิ่งจนตัวหายเหมือนอย่างเคย จึงได้ข้อมูลขึ้นมาว่า อ๋อ ธรรมชาติของมันเป็นอย่างนี้ ศีลอบรมสมาธิ สมาธิอบรมปัญญา ปัญญาอบรมจิต ความคิด อันใดที่สติรู้ทันทุกขณะจิต ความคิดอันนั้นคือปัญญา ในสมาธิเป็นลักษณะของจิตเดินวิปัสสนาพร้อมๆกันนั้น ถ้าจะนับตามลำดับขององค์ฌาน ความคิดเป็นตัววิตก สติรู้พร้อมอยู่ที่ความคิด เป็นตัววิจารเมื่อจิตวิตก วิจารปิติและสุข ย่อมบังเกิดขึ้นไม่มีปัญหาท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำสมาธิโดยการบริกรรมภาวนา พุทโธกับการตามรู้จิตคือหลักเดียวกัน โดยหลวงพ่อพุทธานิโย สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ